ผู้กำกับดังพี่มะเดี่ยวถูกศิลปินหญิงเรียกค่าร้องเพลงประกอบหนังเป็นล้าน โอ้ my god เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมกันหน่อยแล้วกันนะครับก็ เรื่องราวมันก็เป็นประมาณว่าพี่มะเดี่ยวเนี่ยผู้กำกับชื่อดังนักเขียนบทชื่อดังที่หลายคนก็น่าจะรู้จักผลงานของพี่เขาดีนะครับเขาก็ออกมาโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวแหละว่า ติดต่อศิลปินหญิงท่านหนึ่ง มาร้องเพลงประกอบหนังแล้วก็โดนเรียกค่าตัว ค่าจ้างเป็นล้าน เราไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นอะไรอย่างงี้นี่กูเรียก เขาบอกว่าบิยองเซ่มาร้องหรือเปล่าคือกูทำหนังอยู่ฮอลลีวูดหรือเปล่าเฮ้ยเฮียนี่เมืองไทยนะครับอะไรแบบนี้กรี๊ดสิ กรี๊ดสิพี่มะเดี่ยว กรี๊ดสิกรี๊ดมันออกมา <laughs> ก็พอพี่แกมาโพสต์แบบนี้นะก็มีพี่ๆอีกหลายคนในวงการก็มาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับอย่างพี่อดัมก็ มาโพสต์ว่าใครเหรอทำไมอ่ะเขาปฏิเสธอ่ะเขาไม่ว่างเนี่ยพูดว่าไม่ว่างหรือว่าติดงานคิวไม่ได้เนี่ยน่าจะดีกว่าการมาเรียกค่าตัวแพงๆแบบนี้มันเหมือนเป็นการดูถูกกันแล้วก็จะมีใครมาคอมเมนต์หลายๆคนที่ เดาว่าอยู่ค่ายไหน รู้ชื่อแล้วนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่พอยต์หลักๆอ่ะคือ มันคือการดูถูกกันในทางอ้อมนึกออกปะ อารมณ์ประมาณว่าอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจคือสมมติว่าไม่อยากร้องอ่ะสมมติพี่มะเดี่ยวติดต่อเรามาติดต่อผมมาอย่างเงี้ย เอ็ม มาร้องเพลงประกอบหนังให้พี่หน่อยได้ไหมคิดค่าตัวยังไงอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ว่างหรือเราไม่อยากร้องเราก็บอกว่าโอเคพี่มะเดี่ยวพอดีคิวไม่ว่างเลยครับไม่สะดวกเลยอ่ะจริงๆอยากร่วมงานกับพี่มากนะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่สะดวกมีปัญหานู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปแต่การแบบ เรียกค่าตัวเป็นล้านอย่างเงี้ยมันคือการดูถูกในทางอ้อมว่ามึงมีปัญญาจ่ายกูเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็คิดไปทางนั้นได้ไงหรือว่าจริงๆแล้ว <laughs> นักร้องคนนั้นก็อาจจะเป็นคนที่ดังมากจนต้องเรียกค่าตัว หลักล้าน และหนังเนี่ยเมืองไทยอุตสาหกรรมหนังดีจัดเลยสิ เนาะไม่ใช่เกาหลีไม่ใช่ฮอลลีวูด ใช่ไหมแต่มองสองมุมเขาอาจจะคิดว่ามูลค่าเขาสูงขนาดนั้นก็ได้เขาอาจจะมีผลงานมากมายก็ได้แต่เขาคนนั้นคือใครเนี่ย ก็ต้องมาเดาอักษรกันอีกแล้วนะทุกคน ขอบตาไหวไหมขอบตาไหวไหมทุกคนนะไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวก็นอนก่อนนะแล้วค่อยตื่นมาหาใหม่เพราะว่าข่าวหลายๆข่าวมันให้เดาตัวอักษรเยอะมากใช่ไหมแต่มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดบอกออกมาเลยอ่ะใครซวยอ่ะ พวกผมซวย <laughs> เรื่องนี้ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าการเรียกค่าตัวในการร้องเพลงประกอบหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยหลักล้านเนี่ยมันมากไปปะหรือว่ามันเหมาะสมกับศิลปินคนนี้แล้ว โอ้ยใครนะใครเขาจะดังขนาดนั้นหรือว่าเสียงเขาอาจจะมีคุณภาพระดับไปฮอลลีวูดมาแล้วหรือเปล่าไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วก็เลยเรียกค่าตัวหลักนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะต่างคนต่างความคิดแหละ อย่างวงการอุตสาหกรรมหนังอ่ะคนทำหนังเองอ่ะก็ต้อง save งบตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดอันนั้นก็คือมุมของเขาคือใครเป็น ผู้จัดทำอ่ะเนาะเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำอะไรให้ผลประโยชน์ของผู้จัดอ่ะ save งบที่สุดได้กำไรมากที่สุดอยู่แล้วแต่ส่วนศิลปินเองอ่ะก็ต้องเรียกค่าตัวให้เหมาะสมกับตัวเองที่สุดเหมาะสมกับคุณภาพโปรไฟล์ตัวเองที่สุดอันนี้เราก็เข้าใจ แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใคร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเอ็มด้วยนะครับใครนะ ใคร อะ นอนก่อนแล้วขึ้นมาเดา